สวัสดีครับ วันนี้ผม ท็อประยองนะครับ มาแบ่งปันพระบ้านนะครับ องค์แรกครับเป็น หลวงปู่นาควัดระฆังปี 2495 ครับ หลวงปู่นาควัดระฆัง เนื้อจัดจ้านมากครับองค์นี้ เป็น ขาโต๊ะหูบายสีนะครับ หนามากครับนะ หลังสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ องค์นี้เอา 800 บาทครับ องค์ต่อไป เป็น สมเด็จหลวงพ่อแพรครับวัดพิกุลทอง หลังยันหลังปั๊มรูป พ่อแพรนะครับ นะครับ มี2องค์นะครับ คู่นี้เอา600 บาทครับ คู่นี้เอา600ต่อไปนะครับ สมเด็จพุทธภูมิ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ ร่วมปลุกเสก เป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะครับปี 2504 ที่วัดบ้านกล้วยลพบุรีนะครับ เกจิหลายท่านมากนะครับอย่างเช่นหลวงพ่อแพรหลวงปู่นาค และเกจิอีกหลายๆท่านเลยนะครับที่ไปร่วมปลุกเสกในพิธี พระตรีพิธีใหญ่นะครับ เอาองค์นี้เอา700 บาทครับ700 บาทครับเนื้อสวยๆ ส่วนนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ โอ้ยโทษนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิม มั่งมีสีสุข หิ่งหิ่งเดิมๆเลยนะครับเดิมๆผิวเดิมๆนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้อันนี้เอา 1,000 บาทครับ 1,000 บาท ส่วนอันนี้กรมหลวง หน้ากรมหลวงชุมพรนะครับ หลังเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้ไม่ทราบวัดนะครับ เซิร์ชแล้วไม่เจอ แต่ดูแท้ครับ เอา400 บาทครับ องค์นี้ องค์นี้ปิดตาหลัง รูปเหมือนหลวงพ่อศิลป์ ระยองนะครับ องค์นี้เอา300 บาทครับ ปิดตารูปเหมือนหลังรูปเหมือนหลวงพ่อศิลป์ ส่วนองค์นี้เป็น หลวงปู่นาควัดระฆัง เป็นเหรียญหลวงปู่นาคนะครับ ออกปี 2511 ออกที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เหรียญได้ค่อนข้างสวยนะครับ กระไหลค่อนข้างเต็มเลย เหรียญนี้เอา600 บาทครับ เหรียญนี้600 บาท อายุครบ7รอบครับ เอา600 บาทนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหลวงปู่นาคเหมือนกันนะครับ อายุครบ80 ปีหลวงปู่นาคครับ โสภโน ขอบตัดชัดเจนนะครับ แท้ทุกองค์รับประกันให้ทุกองค์นะครับ วัดระฆัง ปี 2507 ครับ อันนี้ผิวเดิมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่นาคครับ ที่หลวงปู่นาคท่านสร้างนะครับ ปี 07 อันนี้เอา 700 บาทครับ อันนี้หลวงพ่อแจ้งวัดท่าใหม่ใต้อยุธยานะครับ หลวงพ่อแจ้งวัดท่าใหม่ใต้อยุธยา องค์นี้เอา 300 บาทครับ หลวงพ่อแจ้ง นี่ครับ ต่อไป องค์นี้ หลวงปู่บุญมา รุ่นพิเศษคงกระพันชาตรีนะครับ วัดบ้านแก่งกบินบุรี ปราจีนบุรีนะครับ ปี 2557 สายเหนียวแห่งเมืองปราจีนบุรีนะครับ หลวงปู่บุญมานี่เอา500 บาทครับ นี่หลวงพ่อโต หลวงพ่อโต วัดอันนี้ผมวัดพิชัย นาวาสบ้านอะไรเนี่ยผมมองไม่ชัดบ้านเชียนเหรอ อำเภอหันคา หนคา จังหวัดชัยนาทนะครับพระประจำวันพุธ อันนี้เอา300 บาทนะครับ อันนี้หลวงพ่อรวย พ่อรวยวัดตะโกเหรียญ ปี2560นะครับ เดี๋ยวนี้เอา300 บาทนะครับ อันนี้หลวง พ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ที่ระลึกสร้างพระประธานพรปี2516นะครับ เป็นเหรียญไม่ใหญ่มากเหรียญเล็กๆครับ อันนี้เอา300 บาทครับ สนใจองค์ไหนก็สอบถามได้นะครับ พิมพ์สอบถามมาได้เลย นี่ก็สวยนะครับเนี่ยน่าเก็บนะครับเนี่ยพิธีใหญ่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นประธานในพิธีนะครับ สมเด็จพุทธภูมิ นี่ครับ โอเคครับ สนใจองค์ไหนสอบถามได้เลยนะครับ ID ไลน์ผมอยู่หน้า โปรไฟล์เลยนะครับ สอบถามต่อรองหรือว่าพิมพ์เข้ามาใน คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ